สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้จะมาทำตำแตงนะคะตำแตงใส่ขนมจีนนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดนะคะ ตำพริกกับกระเทียมให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ จากนั้นก็ใส่มะนาวนะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศก็ใส่ตามที่เราชอบเลยนะคะ ชอบกิน ถ้าใครชอบก็ใส่เยอะๆเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าสองทัพพีนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่นะคะ จากนั้นก็ใส่ ใส่แตงลงไปนะคะ เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่ขนมจีน ชิมดูก่อนนะคะ เติมน้ำปลาร้าอีกนิดนึง จากนั้นก็ใส่ขนมจีนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำเบาๆนะคะ คนๆเอาก็พอนะคะ ถ้าตำแล้วขนมจีนเขาจะเละค่ะ เอาทัพพีคนๆแบบนี้ ก็พอแล้วนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ หอมกลิ่นปลาร้าด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตำแตงใส่ขนมจีนค่ะ จากนั้นก็ตักใส่จานเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะ มากินตำแตงใส่ขนมจีนกันนะคะ แซ่บๆหอมๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ